ครับคลิปนี้เฮามาศึกษามาชมนะครับ เทพๆบ้างนะฮะหลังจากที่เฮาชมพระชมเจ้ากันไป หลายคลิปนะครับที่ทำคลิปออกมาครับ เฮามา ศึกษาแล้วก็ มาเบิงนะครับ กับเทพองค์นี้พี่น้องครับ บางท่านเห็นปั๊บก็สิหูจักเลยนี่ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท้าวเวสสุวรรณ อธิบดี เจ้าแห่งสามโลก อธิบดีผู้ที่มีความร่ำรวยมีเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ แม้แต่ ยมบาลพี่น้องครับ ยมราชก็ยังเป็นลูกน้องเพิ่นเด้ พูดถึงว่าผู้ใดมี ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับดวงตก นะครับมีภูตผีปีศาจมา รังควานพี่น้องครับ ก็ต้องนึกถึงท้าวเวสสุวรรณแม้สมัยก่อน พ่อแม่เฮาพี่น้องครับ หรือว่า อาจสิมีบอพี่น้องได้เจอบอนะครับ พ่อแม่เพิ่นเอาไอ้รูปผายันท้าวเวสสุวรรณนะครับไว้หัวนอน ไปผูกไว้บนเป เพื่อบ่ให้ภูตผีปีศาจมารังควานมากวนลูกหลานเจ้าของ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ รอดจาก ทองผสมพี่น้องครับหรือว่าทองทิพย์ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับนั่นก็คือหลวงปู่หมุนนะฮะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะครับ อันนี้ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะฮะ ที่สระแก้ว นะฮะวัดป่าหนองหล่มนะครับปี43นะครับทันหลวงปู่อย่างแน่นอนนะฮะ ผู้ที่ให้มานี่ รับจากมือหลวงปู่นะฮะ บ่เป็นผมรับเด้ นะครับท่านมรณภาพนี่ปี46นะครับแต่อันนี้ออกปี43เพิ่น ผู้ใดนะเพิ่นเป็น พระนะครับบวชอยู่พุ่น นะฮะตอนที่ผมได้นี่ผมได้ที่ ปีไหนเนาะ45หรือ44ล่ะที่ขอนแก่นนะครับ ได้ซอยค้ารถพระนะ เพิ่นมาถามทางมันไปเยี่ยมญาตินะครับเพิ่นก็เลยเอาให้มาพร้อม เพิ่นใส่กรอบสแตนเลสไว้กล่องนี่ บ่มี นะครับ เพิ่นว่าหลวงปู่ก็ยังเมตตา นะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ เอาท่าสีผึ่งให้พร้อม น้ำหมากสีผึ่งเพิ่นอ่ะ เป็นสีผึ่งสีสิวนะพี่น้องครับแล้วก็ผสมข้าวหมากเพิ่นอ่ะ อันนี้บริการได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นแต้มให้พร้อมนะครับ แขวนพระแขวนเจ้ามาหลายพี่น้องครับมาแขวนพระบ้าง นะพี่น้องเนาะ บางครูบางคนเขาบอกว่า ไปขอโชคขอลาภกับพระ ไปขอนั่นขอนี่ พระนะครับ เพิ่นละเลยเด้ นะครับ รักโลภโกรธหลงหมดเลยเด้ พระสิให้เลขก็ผิดศีลเด้พี่น้องครับ มีแต่บางเที่ยนี่ไปหลวงพ่อวัดนั้นไปนี่ให้เลขก็มีเด้ อยากขอโชคขอลาภ ต้องขอกับเทพ นะ ผมสิบอกพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่ เพิ่นว่าเมตตาเนี่ย เพิ่นบอกฟังได้นี่ เพิ่นเอาไอ้สีสิ่วนะครับ ทาให้พร้อม สีผึ้งนะครับพี่น้องครับ ผสมกับคำหมากเพิ่นนี่ โอ้ย หายากพี่น้องครับ หลวงปู่หมุนนี่ไม่ใช่ว่าพระเครื่องวัตถุมงคลของเพิ่นเนี่ย ถ้าว่าของแท้นี่มีมูลค่าสูงนะ ผมบอกให้ว่าแพงนะครับ อันนี้รุ่นบันดาลทรัพย์ปี 43 ครับ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะพี่น้องครับ <coughs> ขออภัยครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ฮะ ให้ดูตรงข้างล่างนะครับ นี่ฮะ เป็นรอยตอกโคดนะครับ พี่น้องครับ นี่ฮะ รอยตอกโคด บางองค์นี่ตอกเต็มดวงก็บ่คือพี่น้องครับ นี่ฮะ ต้องตอกแบบธรรมชาตินะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ พุทธคุณนะฮะ ของท้าวเวสสุวรรณนี่ก็นะครับ พุทธคุณนะฮะ ถือว่าครอบจักรวาลนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคล้วคลาด คุ้มภัยนะครับ คุ้มภัยนี่ สิ่งที่มองเห็นและกับสิ่งที่มองบ่เห็น สิ่งที่มองเห็นก็คือว่าเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องเกี่ยวกับคน เรื่องเกี่ยวกับอาวุธอีหยังนะ เกี่ยวกับความคงกระพัน ถ้าพูดถึงมองบ่เห็นกับพวกภูตผีปีศาจ พวกคุณไสย พวกสิ่งบ่ดี พวกเสนียดจัญไรพี่น้องครับ เพิ่นกันหมด เรื่องเกี่ยวกับโภคทรัพย์นะครับ โภคทรัพย์ โภคทรัพย์นี่ เรื่องเกี่ยวกับโภคทรัพย์พี่น้องครับ แน่นอนเลย เพราะว่าท่านเป็นอธิบดีนะครับ ที่รวยที่สุด มีทรัพย์สิน มีสมบัตินะครับ รวยนะครับ ทั้งสามโลกนะครับ บันดาลทรัพย์สิน บันดาลโชคลาภให้ผู้ที่เขาเรียกอะไรอะ นับถือเพิ่น บูชาเพิ่น ให้มีแต่โชคดี พ้นภัยทุกอย่างพี่น้องครับ เรื่องของโชคลาภ กับบันดาลโชคลาภให้ เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง เห็นบ่ครับ บางผู้บางคนเขาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ บ่ว่าสิเป็นทางหลายหลายวัด วัดจุฬามณีจั่งซี้นะครับ วัดจุฬามณี หรือว่าสิเป็นหลายๆวัดที่เห็นนะ ที่ออกข่าวนะครับ มีโชคมีลาภกัน ประสบความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับ ยังกันภูตผีปีศาจนะครับ นะ เรื่องหลายเรื่องนะครับ ที่เฮามองบ่เห็นนะครับ มีความเชื่อนะครับว่าท่านนะครับ เป็นผู้บันดาลโชคลาภ และก็ให้ประสบความสำเร็จ ขอได้สมมาตรปรารถนาสู่อย่างครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ความสวยสดงดงามนะฮะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปี 43 นะฮะ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะฮะ วัดป่าหนองหล่มที่สระแก้วนะพี่น้องครับ วัดที่หลวงปู่เพิ่นจำวัดอยู่นะ สวยงามมากเลยครับ ด้านล่างนี่สิเป็นนะครับ ราหูนะฮะ นะฮะ นี่ราหูนะครับ เหยียบราหูอยู่ ก็เป็นความหมายหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับ ถ้าว่าอยากมีโชคมีลาภกะ เรื่องเกี่ยวกับขอนั่นขอนี่ก็ต้องเกี่ยวกับเทพพี่น้องครับ แต่ว่าพระนี่กะบ่ฮู้ว่าขอได้บ่ แต่ว่าพูดถึงว่าพระนะครับ ตามเพิ่นว่านะครับ คือละแล้วนะครับ อันนี้คือรุ่น เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์พี่น้องครับ ผมได้มา ได้รับความเมตตานะครับ จากพระนะครับ ก็สิเป็นหลวงพ่อนะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยอยู่สมัยก่อนเพิ่น อันเนี้ยเพิ่นอยู่กับหลวงปู่หมุนว่าซั่น ตอนนั้นที่ผมได้มาหลวงปู่หมุนยังบ่มรณภาพนะครับ ได้มากับเพิ่นเนี่ย เพิ่นให้ เพิ่นเอาใส่กรอบสแตนเลสนะ เพิ่นแบ่งให้ อันนี้เพิ่นก็ว่าหลวงปู่หมุนเพิ่นให้มา เพิ่นว่าโยมก็น่าสิ น่าเอาไปใช้นะครับ เอาไปติดตัว เพราะว่าวุ่นเวียนซะเหลือเกิน เรื่องภูตผีปีศาจ เรื่องคุณไสย เรื่องหลายอย่างเพิ่นว่า เอา ขอบคุณครับที่พี่น้องให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ผมได้พาพี่น้องครับ งมงายนะฮะ ผมพาพี่น้องมาชมท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปี 43 นะครับ ออกวัดป่าหนองหล่มนะครับ รุ่นบันดาลทรัพย์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอคนไลค์คนแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามด้วย คลิปนี้ไปก่อน ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ